สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงปณิตาหนองเทา
สวัสดีครับกับผมนักศึกษาวิชาทหารอิสระโชบุนาสูงครับ
วันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอศรีบุญเรืองของเราค่ะ
เราไปฟังความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกันครับ
ศาลหลักเมืองตั้งอยู่ที่บ้านม่วงแก้ว หมู่ที่ 7 ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ตั้งอยู่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง ตามประวัติได้เล่าสืบต่อกันมาคือ ศาลหลักเมืองเดิมตั้งอยู่ที่ตำบลยางหล่อ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ตั้งอยู่ริมน้ำมอ เป็นศาลแบบพื้นเมืองเล็กๆ เรียกว่า หอปู่ตาหรือหอตาปู่ มีอิทธิฤทธิ์สามารถคุ้มครองบ้านเมืองให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุข ชาวบ้านจึงได้ศรัทธาและเคารพ จัดเครื่องบวงสรวงเป็นประจำทุกปี จนกลายเป็นประเพณีสืบต่อกันมา พระธาตุศากยมุนี ศรีบุญเรือง พระธาตุศากยมุนีเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จึงได้สร้างพระธาตุศากยมุนีขึ้น มีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่บนพระธาตุศากยมุนี เชื่อกันว่าการมากราบไหว้พระธาตุจะนำความเป็นสิริมงคลมาให้แก่ชีวิต บริเวณรอบๆพระธาตุมีความร่มรื่นเหมาะแก่การมานั่งทำสมาธิและการพักผ่อนจิตใจ มีการจัดงานบุญและกิจกรรมทางศาสนาต่างๆ ตลอดทั้งปี
มาที่นี่แล้วทำอะไรได้บ้าง สักการะขอพร เข้าไปสักการะพระธาตุขอพรให้ชีวิตมีความสุขเจริญรุ่งเรือง หรือจะเดินชมวัดชมความงามของโบสถ์วิหารและสิ่งก่อสร้างต่างๆ รอบๆพระธาตุ หรือจะทำบุญก็ได้เช่นกันครับ ทำบุญถวายสังฆทาน หรือร่วมทำบุญตามโครงการต่างๆของวัด ทำบุญเสร็จแล้วจะนั่งพักผ่อนหย่อนใจในบริเวณวัดก็ได้เช่นกันครับ ถ่ายรูปเก็บความประทับใจกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พระธาตุศากยมุนีศรีบุญเรือง ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ในอำเภอศรีบุญเรือง ที่ควรค่าแก่การมาเยี่ยมชม หากมีโอกาสอย่าลืมแวะมาสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์และความสงบของที่นี่นะครับ
สวนสาธารณะ
เขื่อนบั้งไฟแสน
สถานที่พักผ่อนหย่อนใจและเป็นสถานที่ออกกำลังกายของชาวศรีบุญเรือง
เขื่อนบั้งไฟแสนนอกจากจะเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรแล้ว ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนที่น่าสนใจในอำเภอศรีบุญเรือง โดยที่นี่นะครับดำเนินการอยู่ภายใต้โครงการสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ที่นี่นะครับมีธรรมชาติที่สวยงาม อากาศดี เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ และยังมีกิจกรรมให้ทำอีกมากมาย เช่น การออกกำลังกาย เขื่อนบั้งไฟแสนนะครับ เป็นศูนย์รวมคนที่ชอบออกกำลังกาย ที่นี่มีทั้งคนวิ่ง มีทั้งคนที่เต้นแอโรบิก และยังมีเครื่องออกกำลังกายพร้อมใช้งาน นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารริมเขื่อน ให้บริการอาหารหลากหลายเมนู เขื่อนบั้งไฟแสนนะครับก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจในอำเภอศรีบุญเรือง หากมีโอกาสอย่าลืมแวะมาสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามและกิจกรรมสนุกๆที่นี่นะครับ
ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ